เมื่อบุคคลระลึกถึงความดีของบุพการี ตลอดจนญาติมิตรผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้วทั้งหลาย พึงทำบุญอุทิศไปให้ ขอเชิญร่วมงานบุญปุพพเปตพลีเพื่ออุทิศบุญกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
อนิจจาวตสังขาราอุปา
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พิธีกรรมเริ่มเวลา สิบนาฬิกา ณ วัดภาวนาหยางจู ประเทศเกาหลีใต้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง และ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี